ใส่ถุง หนึ่ง สอง สาม
เอาพี่น้อง หมาก็สิไปซอยบัดนี้ เอา เออ เอา เอา กองจ้อง กองจ้อง
หนึ่ง หนึ่ง สอง
เอ้ย ผู้เฒ่าส่งปุ๋ย
ต่อไปแข็งแรงต่อไป
สุดยอด
เอา
หนึ่ง สอง โอ้ แข็งแรงจังวะ
เอา
หนึ่ง สอง
เออ ครบไปบัดนี้ หาแล้ว สี่หากับสอบนะ
หาตัว
เออ
น้องก่อยหาแล้วรับ
อันเราคือสิบ่รับอ่ะ
บ่รับแล้วโทษทีนึงเนาะ
เอา
บ่รับ บ่ไปเห็นตัว เอาไปกัน หนึ่ง สอง
เออ ครบ
ครบแล้ว ครบแล้ว